สัมภาษณ์เร็วเด้มื้อนี้สัมภาษณ์เร็ว อันนี้ยาบักทันนี่บักทันสวนเจ้าของเองบ่น่ะ
จ้า
โอ้ปลูกบักทันเป็นสวนบักทัน
คุณตาเราปลูก
โอ้คุณตาเพิ่นปลูก
จ้าไปเยี่ยมดูสวนก็ได้นะคะ
อื
จ้า
ม
ของเจ้าของ
ขายโลละ
อันนี้35 จ้า
อันนี้ขายโล 35เด้อค่ะนี่เด้อเจ้าของสวนค่ะสวนบักทันอีหลีจ้ะ
3 โล 100 จ้า
สวนบักพุทรา
ซื้ออยู่สวนก็ได้
ซื้ออยู่สวนก็ได้เพิ่นว่า
ไปเยี่ยมชมสวนก็ได้จ้า
เออนี่แหละเพิ่นเป็นเจ้าของสวนเกษตรตัวจริงเลยนี่
จ้า
บ่ได้ซื้อเขามาเป็นของตัวเขาเอง
เกษตรบ้านเรา
ของพ่อเฮ็ดไว้ค่ะให้ ได้มาขายเป็นหมากเป็นผลก็ได้
สวนอยู่หนองไผ่
กลับมาเฮ็ดโอ้อยู่หนองไผ่
จ้า
อืม
เขียนหน้าสวนว่า พุทราเพชรหนองไผ่
พุทราเพชรหนองไผ่ซื้อสวนเพิ่นได้จ้าเด้อคัน
จ้ะ มีป้ายพร้อม
FC คนใดผ่านมาทางสายรัตนะบ่ค่ะสีขอก็
จ้า
แวะซื้อได้เด้อค่ะเด
แวะซื้อแวะซิมเบิง้
อแวะซื้อแวะซิมเบิ่งเด้อค่ะ
บ่ซื้อบ่เป็นหยังไปซิมมาก่อนก็ได้
บ่ซื้อบ่เป็นหยังเพิ่นว่าเจ้าของสวนเพิ่นว่าเด้อจ้านี่เจ้าของสวน
ไปซิมเบิง
เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ลงเฟซให้สิลง
เดือนหน้าพุ่นแหละ
YouTube ให้เห็นทั่วโลกเลยค่ะนี่
จ้า
มันมีสวนดีเป็นสวนพุทรา
ขอบคุณค่ะ ขายทุกปีนะคะ
จ้า ขายทุกปีเลยค่ะหน้านี้เพิ่นสิก็สิขายหน้าธกสเด้อค่ะธกสทั้ง
หน้าธกส ทางในเนาะ
ทิศใต้ค่ะฝั่งในธกสในค่ะทั้งทิศใต้เด้อค่ะเด้อ พุทราเพิ่นโอ้โอ้โอ้ เออเอาเพิ่น
มาแวะซิมบ่แซ่บบ่ซื้อบ่เป็นหยัง
โอ้ซิมบ่แซ่บบ่ซื้อบ่เป็นหยังเด้อค่ะเพิ่นว่าเด้อ นี่
ชิมก่อนได้ค่ะ
เกือบหมดแล้วค่ะนี่ยังบ่หลายดอกนี่เพิ่นขายหมดมื้อแล้วมื้อ
จ้ะ มื้อนี้ ขายดีอยู่มื้อนี้
นี่ขายดีขายหมดมื้อแล้ว
พอได้ขายอยู่
เบิ่งเลยจ้าเบิ่งเลยทางนั้นเบิ่งเลยจ้า อยากได้แบบใดน้อลอตเตอรี่ทางนี้น้อ
หา20
หา520บ่จ้าเบิ่งก่อนเด้อยายเบิ่งแป๊บนึง นี่ค่ะมี220เหลือใบเดียว
เออมีแต่220เนาะ
ยังก็มันบ่มีเนาะมันเหลือใบเดียว
มันบ่มีเนาะมันก็คือว่าแหละ
เบิ่ง 20ตัวนี้เด้เบิ่งหาตัวนี้ก่อน
ได้แล้ว 20ได้แล้ว2 ใบ
นี่ 320 620ได้บ่นี่6ได้ใกล้ๆ5ได้เจ้า
620ก็ได้มาแล้ว
3มี3มี3
เอาส่ำนี้ก่อนเอาส่ำนี้ก่อน
จ้าจ้าจ้า
ได้ 2ใบแล้ว
เออ หา520เพิ่นว่า520เพิ่นว่า อ้าวยังบ่ทันแล้วเด้อค่ะเด้อเอาทางนี้ต่อเด้อค่ะเด้อนี่
เอาหาตั้งลอตเตอรี่หันมาที่
ทัน หันมาทางนี้เลยเด้อค่ะเด้อนี่บักทันโอ้หน่วยนี้เป็นตาแซ่บมา ซิมก่อนให้พี่น้องเด้อซิมก่อนเด้อ
ซิมมึง กินผิดตัวแซ่บอยู่ตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะออกติดหวานเปรี้ยวอันนี้จ้ะถ้าเป็นนมจะออกกลางเดือนหน้า
สิออกติดหวานเปรี้ยวเพิ่นว่า โอ้
กลางเดือนพฤศจิกานมจะออก
จ้ะจ้ะ นี่ป้ายราคาเด้อค่ะป้ายราคา
ที่มันขายง่ายใส่ถุง
ราคา ใส่ถุงไว้ง่ายผู้ใดเห็นผู้ใดอยากข้าวก็ซื้อหยิบไปเลยหยิบไปเลย เราก็ใส่เสมอกันแล้วแบบ ใส่ลูกใหญ่ลูกน้อยเสมอกันแล้ว ให้ลูกค้าได้หยิบไปซื้อโอ้ย ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ได้หลายบ่จ้ะคือสิได้หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ
หลายอยู่ จ้าหลายอยู่
ปีหนึ่งได้หลายตันอยู่แม่นบ่
ค่ะหลายตันอยู่
หลายตันก็เป็นเงินหลายแล้วเพราะว่าโลหนึ่งตั้ง35 บาท35 บาทถึง 40ก็ลูกใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ
35 40 แม่น
ลูกใหญ่ๆก็40 บาทพู้น
หน่วยใหญ่บ่ทันได้ออก
ใหญ่ๆฉันเอานี่ออกลูกน้อยก่อนบ่
จ้ะอันนี้มันอีกขั้นหนึ่ง
โอ้มันอีกคนละพัน
นมจะออกกลางเดือนพฤศจิกา
อันนี้บ่แม่นพันธุ์น้ำนมเด้อเฮ้ยบ่
บ่จ้ะ อันนี้พวงทอง
อันนี้พวงทองค่ะนะอันนี้พวงทอง
นมจะออกกลางเดือนน่ะ
โอ้พันธุ์น้ำนมสิออกกลางเดือนหน้า
ที่หน่วยใหญ่ๆ จ้ะที่เคยกินใหญ่ๆนั่นแหละป่ะ
ใหญ่ๆแล้วก็สิออกใสๆเนาะ
จ้ะ
ออกใสๆ
ใหญ่ๆ
ส่ำนี้ก็ได้จ้ะ FC เด้อค่ะเด้อ FC ค่ะเพราะว่า
อะไรอยากซิมกับมาธกส
ใครอยากซื้อมาธ.
สวนคุณ
ก.ส.เด้อค่ะทิศใต้เด้อค่ะธ.ก.ส.ในเด้อค่ะเด้อ มาซื้อได้นำเพิ่นเลยเจ้าของสวนเองมาเองค่ะ
ซิมเบิ่งก่อนก็ได้ซิมเบิ่งบ่ซื้อบ่เป็นหยัง
จ้าซิมเบิ่งซื้อบ่เป็นหยังเด้อค่ะสวัสดีค่ะ